Om Shanti.
โอมชานติ
Today is 1st July
วันนี้วันที่1 เดือนกรกฎาคมปี
2022, and we shall listen to the essence of today's Murli.
2022 เราจะฟังสาระของเมอ รีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
ลูกจะต้องมาเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก
you have to become master oceans of love.
อย่าได้ เคยทำให้เกิดความทุกข์กับใครใดๆแต่ให้เคลื่อนไหวไป
Never cause sorrow for anyone, but continue to move along with great love for each other.
ด้วย ความรักต่อกันและกันอย่างมากมาย
The question from today's Murli,
คำถามของเมอรีในวันนี้ในขณะที่เคลื่อนไหวไป
while moving along, which children's
คอของลูกคนใด
throats are choked by Maya?
ถูกจุกโดยมายา
While moving along,
ขณะที่เคลื่อนไหวไป
which children's throats are choked by Maya?
คอของลูก คนใดถูกจุก โดยมายา
Answer.
คำตอบ มายาจะจุกคอ
Maya chokes the throats of those
ของ ผู้ที่
who have even a little doubt
มี ความสงสัยแม้แต่เพียงน้อยนิดเกี่ยว กับประเด็นต่างๆหรือผู้ที่มีประสบการณ์กับลางร้ายของตัณหา
about any aspect or who experience the bad omens of lust or anger.
หรือจาคะ
They experience such bad omens
พวกเขาจะ มีประสบการณ์กับลางร้ายเช่นนั้นที่พวก
that they leave this study.
เขานั้นจะออกจากการศึกษานี้ ไป
They do not understand how they forget everything.
พวก เขาไม่เข้าใจว่าพวกเขาได้ลืมทุกสิ่งที่พวกเขา
They don't understand.
ได้ศึกษา
They do not understand how they forgot everything that they studied
และสอนคนอื่น ไปได้อย่างไร
and taught others. Their intellects
สติ ปัญญาของเขาก็เริ่มถูกล็อก
become blocked. Their intellects become
สติปัญญาของเขาก็จะ
blocked.
เริ่มถูกล็อก
They do not remember
เขาไม่ จดจำสิ่งใดเลยที่เขาได้ศึกษาและ
any point of this knowledge
สอนคนอื่น
because their minds and intellects blocked.
เพราะว่า จิตใจและสติปัญญาของเขาได้ ลืมไป
The essence for dharna from today's Murli,
สาระของคุณธรรมในวัน นี้จุดแรก
first point, in order to save yourself from the bad omens of Maya,
เพื่อที่ จะ ทำ ให้ลูกปลอดภัยจากลางร้ายของมายา
remain constantly true to the true Father.
ให้คงอยู่อย่างเป็นจริงตลอดเวลากับพ่อที่แท้จริง
If you make a mistake,
ถ้าลูก ทำผิด
do not hide it from the Father.
อย่าได้ซ่อนสิ่งใดจากพ่อ
Remain free from performing
ให้คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากการแสดงการกระทำ
wrong acts.
ที่ผิดๆจุดที่สอง
Second point, do not follow Shrimat.
อย่าได้
Second point,
การไม่ทำตามสีหมัดก็ยัง
not to follow Shrimat is also a vice.
เป็นสิกิเลสด้วย
Therefore, do not disobey any Shrimat.
เพราะฉะนั้นอย่า ได้ไม่เชื่อฟังสีหมัดใดๆลูกนั้นจะต้องกลับมาปราศจากกิเลสอย่างสิ้นเชิง
You have to become completely viceless. Bap Dada's blessing for us children today is,
บัพดา ดา พรของบัพดาดา สำหรับเราลูกๆขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่ยิ่ง
may you be a great soul who reveals the manners of truth
ใหญ่ผู้ที่เปิดเผย มารยาท แห่งสัจจะ
in your face and behavior.
อยู่บนใบหน้าของลูกและความประพฤติของ ลูก
I repeat, may you be a great soul
ขอ ให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่เปิดเผยมารยาทของสัจจะ
who reveals the manners of truth
ใน
in your face and behavior.
บนใบหน้าของลูกและความประพฤติของลูก
Great souls have the power of truth
ดวงญาณที่ยิ่งใหญ่จะมีพลังของสัจจะอยู่ในตัวเขา
in them. Great souls have the power of truth in them.
ดวง ญาณที่ ยิ่งใหญ่จะมีพลังแห่ง
However,
สัจจะในตัวเขา
along with truth,
อย่างไรก็ตามพร้อมกับสัจจะลูกก็ยังจะต้องมีมารยาททุกสิ่ง
you must also have manners. Everything about great souls who have the manners of truth
เกี่ยวกับดวงญาณที่ยิ่ง ใหญ่ ผู้ที่มีมารยาทของสัจจะ
may automatically reveal their manners,
จะเปิดเผยมารยาทของเขา
their speaking,
ได้โดยอัตโนมัติ
seeing, moving, eating,
การพูดการเห็นการ
and drinking, and walking around.
เคลื่อนไหวการรับ ประทานการดื่มการเดินทั่วของ
If manners are not there, there is no truth.
เขาเหล่านั้น ถ้ามารยาทนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ไม่มีสัจจะสัจจะ
Truth is never proven by trying to prove it.
นั้นไม่เคยถูก
It is self-evident.
พิสูจน์ได้โดยพยายามที่จะ พิสูจน์มันเป็นหลัก
It is self-evident.
ฐาน ด้วยตัวมันเองไม่มีใครสามารถที่จะซ่อน
No one can hide the sun of truth.
Today's slogan is,
ตักพระอาทิตย์แห่งความรู้ได้คติพจน์จงทำความอ่อนน้อมถ่อมตนให้
make humility your armor and you will constantly stay safe.
เป็น เกราะกันของลูก
Make
แล้วลูกนั้นก็จะ
humility your armor and you will constantly stay safe.
อยู่อย่างปลอดภัย ทำความอ่อนน้อมให้เป็น
Om.
เกราะกันของลูกแล้วลูกก็จะอยู่อย่างปลอดภัยอัจฉะโอมชานติ